ถ้าคุณอยากเห็นวิญญาณจริง ๆ หรือว่าแบบอยากเจอของจริงอ่ะคุณต้องเอาหมวกของรูปปั้นอันเนี้ยไปซ่อน วิญญาณเด็กอันเนี้ยจะไปตามหาหมวกนี้เอง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกเราเกรียนท้าผี
ผู้หญิงเนี่ยได้ผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำนี้ห้องใดสักห้องหนึ่งนะครับเฮ้ยแหมไม่ได้แดกกูหรอก
เอาหน่อยปะเฮ้ยมาเล่นด้วยกันดิ
ไปเลย
ตอนนี้พี่อยู่รายการพวกผม คนเขามาดูพวกผม ถ้าพี่อยากควบคุมทุกอย่างอะนะ พี่ไปทำรายการของตัวเองเถอะ
เฮ้ยมึงเล่นอะไรมึงวะ
พวกมึงจำไว้นะ พวกมึงเล่นแบบเนี้ย ผีอ่ะจะฆ่าพวกมึงตายห่าเลย จำไว้
ลูกมันมีลูกแมวเมียว
เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมมันกลับมาทางเดิม กลับบ้าน
ต้องออกไปเลย แก้มาให้ไม่เลยตอบ